สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับ วันนี้ก็สิพามาเบิ่ง เกษตรครับ เรื่องของเกษตร พามาเบิ่งสวนครับ สวนปลูกเผือกหอม โกโก้กาแฟสับปะรด นะครับ ในสวนยางนะครับเดี๋ยวสิพามาติดตามครับ หลังจากที่เฮาได้เฮ็ดคลิปนะครับตั้งแต่เริ่มกระบวนการการปลูกนะครับตอนนี้ก็ ถือว่าใหญ่แล้วนะครับแต่ยังไม่ทันได้เก็บผลผลิตดอกประมาณ มกรากุมภาจังเขาสิเก็บโดยเฉพาะเผือก เผือกหอมหรือเผือกน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาติดตามครับไปครับไปเบิ้ง บรรยากาศครับตอนนี้กำลังเปล่งน้ำออกจากหน้าครับ จากฝนตกมาหาเรื่อยครับ เขาก็ล่มแล้วต้องเปล่งออกครับมาติดตามครับนี่ อันนี้ก็เป็นแปลงเผือกครับ เผือก เผือกหอมตอนนี้เขาก็ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับใส่ปุ๋ยไปแล้ว น้ำยังไม่ทันแห้งครับ นี่ครับสุดปุ่นครับ ทำเบิ้ง นี่ครับอันนี้ ลองเปรียบเทียบเบิ้งครับระหว่าง ร่องหนึ่งสองแถวกับร่องหนึ่งแถวหนึ่งครับ ว่าใน ที่ ให้ผลผลิตหรือว่า รูปแบบในสีดีกว่ากันนะครับระหว่างสองแถวกับหนึ่งแถว ครับเปรียบเทียบเบิ้ง เพื่อ พี่น้องเกษตรกร อยากลองปลูกเบิ่งก็จะได้ บ่ต้อง ลองครับก็คือ เฮาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนำไปใส่ได้เลย อันนี้เป็น <coughs> ร่องสองแถวนะครับ งามอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกัน หาโกโก้กาแฟแล้วก็สับปะรดต่อครับ ครับ อ่าอันนี้ก็ พามาเบิ่ง ครับหลังจากเบิ่งเผือกแล้วเราก็สิมาเบิ่ง เป็นกาแฟ โกโก้สับปะรดครับ นี่ครับในร่องยางครับ ติดตามไหมครับ นี่ครับเป็นกาแฟ ตอนนี้ก็ใหญ่เติบแล้วครับ กาแฟสลับสับปะรดครับ <coughs> เมื่อนานมากอะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่เราพามาเบิ่งตอนแรกว่าท่านเฮ็ด กระท่อมครับตอนนี้ก็ ยกเพิงหมาแงนนะครับ กันฝนครับ กันแดดกันฝนเพื่อกักเก็บน้ำไว้ เพื่อ ได้ใช้ นะครับโอ้น้ำเต็มครับ เต็มองค์สององค์เลย ทันเวลาพอดีครับเฮ็ดแล้วปึ๊บฝนตกมาพอดีมัน น้ำเต็มองค์ครับนี่สับปะรด สับปะรดครับ สับปะรดแล้วก็กาแฟ สลับกันไปครับ <coughs> อายุถ้านับอายุกับประมาณหนึ่งปีพอดีครับตอนนี้ กาแฟประมาณหนึ่งปี นี่ครับ แล้วก็ปลูกไปสุดครับ อันนี้เป็นกาแฟ สับปะรด อีกไร่หนึ่งก็มีทั้งพุ่นสิบ กว่าไร่สิบสองไร่ก็จะเป็น กาแฟโกโก้ สับปะรดผักหวานป่าครับ เฮ็ดปลูกกลางลงยางสิครับ ก็ลองเบิ่งครับ จากนี้ก็ฝากพี่น้องครับ ได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอย่างน้อยเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้อง เกษตรกรเฮาครับเพื่อผู้ใดอยากเฮ็ด อยากนำลองไปปรับเฮ็ดปรับใส่เบิ่งก็ ลองเบิ่งครับอย่างน้อยก็ เป็นประโยชน์นะครับ มันก็ได้เป็นตัวอย่าง เวลาเฮ็ดก็อย่างน้อยก็ได้เฮ็ดตาม ฉะนั้นก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ ช่อง วิถีบ้านเฮาครับ โดย ผมบอยวิถีบ้านเฮาก็สิได้ พาพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เกษตรกรสุขุทุกคนนะครับที่สนใจ ว่าแต่เรื่องการเกษตรเรื่องการทำมาหากิน การหาอยู่หากินนะครับ หรือเก็บความรู้ต่างๆสิได้นำมาแชร์ ให้พี่น้อง จากนั้นก็ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ